ไป เอาไปเลยเอาไป
งั้นเดี๋ยวผมไปโรงเรียนก่อนนะครับย่า
เออโชคดีโชคดีลูกเออโชคดีครับเออ
สวัสดีครับ ว้าว น่ากินอีกแล้วอ่ะ วันนี้เป็นเมนูอะไรอ่ะ คือวันนี้อ่ะเป็นเมนูยำยำปลาแดดเดียวอ่ะ งั้นพวกเธอลองชิมกันดูไหม ฉันละอิจฉาแกจริงๆเลย ได้กินของอร่อยๆทุกวัน ไม่ขนาดนั้นหรอก
นั่นน่ะสิทั้งๆที่เป็นแค่ปลาทอด ไม่คิดว่าจะทำได้หลายอย่างขนาดนี้
คือ บ้านเราอ่ะประกอบอาชีพชาวประมงหาปลาเพราะบ้านของเราอ่ะอยู่ติดเขื่อนถ้าเหลือจากการขายยายของเราอ่ะชอบนำมาเป็นปลาปลาแดดเดียว เนี่ยแหละคือการถนอมอาหารแถมง่ายและอร่อยสุดๆไปเลย
ฉันอยากรู้วิธีทำปลาแดดเดียวจัง ฉันจะเอาไปทำให้แม่ฉันทำให้กินบ้างอ่ะ
งั้นเสาร์นี้พวกเธอไปเล่นบ้านเรากันไหมเรากับโบนัดกันไปตกปลาอยู่พอดี เดี๋ยวเราทำเมนูปลาแดดเดียวให้กินด้วยนะ โอเคเลย โอเค
งั้น เราขอกินเลยนะ
โอ้โกข้าวนายเหลือนิดเดียวเองไปตักข้าวใหม่ไป
ที่จริงอ่ะ เราอ่ะ ไม่ได้กินอ้วน แต่เราอ่ะกินแซ่บ
โอ้โก กินเยอะจังอ่ะ
ใช่ใช่
จะเป็นหมูเด้งอยู่แล้ว
มันปกติของเราอยู่แล้วแหละ เออ วันนี้ไปตกที่เขื่อนเหมือนเดิมไหมเพราะว่าเมื่อวานเราไปตกอะได้ปลาเยอะมากเลยอะ
หรอ โอ้โอเค
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยว
เออไปไป ยกปลาปลาปลาเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาเฮ้ย ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นมา
เอาออกเลยเพื่อน
วันนี้หมานมากเลย เราว่านะ น่าจะทำได้หลายเมนูแน่นอนเลย วันนี้น่าจะอิ่มนี่ครับย่าปลาที่ตกมาได้
น่าจะ
โอ้ได้เยอะเลยโอ้
ตะดาน
ว้าว น่ากินอีกแล้วอ่ะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้มีเมนูลาบปลาแดดเดียว ฉู่ฉี่ปลาแดดเดียว ผัดกะเพราปลาแดดเดียว และมีปลาแดดเดียวทอด มีปลาเห็ด และมีกุ้งทอดด้วยนะ นี่คือน้ำจิ้มสำหรับกินกุ้งทอดด้วยแหละ
งั้นเราขอกินเลยนะ
แป๊บ เราขอถ่ายรูปลง story ก่อน
โอ้แอ
แอลแอลเป็นอีกแล้ว
ล
หิวแล้วนะเนี่ย
หิว
แอลเสร็จยังเนี่ย ฉันหิวแล้วนะ แป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน
โอ้แอล
เสร็จแล้วกินได้
จะกินแล้วนะคะ ระวังเด้อ
โอ้โห
อิ่มจั
อิ่มจัง
ง พวกมันน่ามาอีกไหม
มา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 
มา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 เฮ้ย
อะไร
อะไร โพสที่ฉันลงอ่ะ มีคนมาดูกันตั้งเยอะแน่ มาดูสิไหน
ไหน ไหน
เฮ้ย
โหจริงด้วย
เนี่ย มีแต่คอมเมนต์บอกว่าน่ากินจังเลยอ่ะหยกเมนูปลาแดดเดียวของเองอ่ะกำลังจะดังแล้วนะ
จริงเหรอ
เนี่ยดูสิ
งั้นครั้งหน้าเรามาทำเมนูปลาแดดเดียวกันอีกไหม
โอเคเลย
อุ้ยอุ้ยน่ากิน
ดูดิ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 
อุ้ยอันนี้
น่ากินมาก
เขาบอก
ตั้งหนาวะ
เอออันนี้